ตามคำสอนในพระพุทธศาสนานะคะ การเกิดของสัตว์โลกในวัฏฏะนี้มีอยู่ด้วยกัน สี่ แบบ สี่ ประเภท ภาษาบาลีเนี่ยเรียกที่เกิดว่าโยนิ เรื่องโยนิสี่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบเอ็ด หรือคือพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สาม ส่วนของทีฆนิกายปฏิกวรรคค่ะ การเกิดแบบที่หนึ่งก็คือแบบชลาพุชะ แบบชลาพุชะก็คือต้องอาศัยครรภ์นะ มีการปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา แล้วก็คลอดออกมาเป็นตัวนะคะ เช่นมนุษย์เรานะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นโค แมวนะคะ สุนัขเป็นต้น แบบที่สองก็คือแบบอัณฑชะ อัน อัณฑะก็คือไข่ใช่ไหมคะ การเกิดของสัตว์ชนิดนี้เนี่ยต้องมีการฟักตัวในไข่ แล้วก็ฟักคลอดออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่เป็ดหรือนก แล้วก็แบบที่สามเรียกว่าแบบสังเสทชะ อันนี้น่าสงสารนิดนึง เพราะว่าการเกิดของเขาต้องเกิดในที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นปฏิกูล หมักหมม เน่าเปื่อย หรือว่าเป็นขี้ไคล เป็นที่ชื้นแฉะ ก็คือหนอนหรือว่าแมลงบางประเภท แล้วก็ประเภทสุดท้าย คนไทยค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเออมันมันมันเหนือ มันดูแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันดูผิดธรรมชาติอ่ะแล้วก็คนไทยก็เคยได้ยินนะคะ ผ่านหูบ่อยๆ ก็คือโอปปาติกะ โอปปาติกะนะคะ เป็นการผุดเกิดขึ้นโดยฉับพลันจากแรงกรรมในอดีตชาตินะคะ แล้วเวลาโตเนี่ยโตเต็มรูปแบบทันทีเลยนะ ไม่มีวัยเด็ก แล้วก็ไม่ต้องอาศัยอสุจิของพ่อ ไม่อาศัยครรภ์มารดา เวลาหมดอายุไขหรือเวลาตายเนี่ยก็ไม่พบซากนะคะ ไม่มีทิ้งโครงกระดูก ซากเนื้อ เรียกว่าเกิดทิพย์ตายทิพย์อ่านะคะ เอ่อโอปปาติกะ ยกตัวอย่างเช่น เทวดา พรหมบางชั้น อสูรกาย เปรตบางจำพวก นะเอ่อแล้วก็สัตว์นรกนะประมาณนี้นะคะ นี่วันนี้หมอบิวมาเล่าเรื่องโยนิสีเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้เข้าถึงหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยการเวียนว่ายตายเกิด และก็ให้ท่านได้เข้าใจนะวงจรชีวิตของสรรพสัตว์ในวัฏฏะสงสารนี้ค่ะ